ก็โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวฟก็งงนะเออ อยู่กับผมอาร์เวฟเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำลูกยางกันกระชากนะทุกคนที่มันแบบรถสนามเขาทำกันนะแบบ เท่ๆอ่ะเออแบบกันกระชากออกตัวเฟี้ยวๆทุกคนเดี๋ยวจะมาสอนทำนะครับว่ามันทำยังไงแบบราคาถูกๆไปเลยนะครับผมไปดูกันวัสดุก็จะมีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนจะเป็นยางในรถ มอเตอร์ไซค์เก่านะครับผม ก็จะมีแค่นี้เนี่ยแหละวัสดุ ขั้นแรกก็ไปถอดล้อก่อนนะทุกคนเออ ก็มาถอดล้อกันเลยนะครับผมเออ ผมลืมว่าต้องถอดบังโซ่ก่อนนะครับ อุ้ยโซ่ก็ยัน ก็ถอดล้อกันเลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคทุกคนก็ ปาดยางเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับผม นี่ ปาดแบบนี้นะทุกคน
แล้วก็จุดไฟครับ
จะบอกว่าคุณจอมมานะทุกคน แล้วก็ อืม นี่ทุกคนพอตัดมาเสร็จนะครับก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย
แล้วก็จุดไฟครับ แล้วก็จุดไฟ
จุดไม่ได้ครับมันจะไหม้
เผาเลยครับ
<laughs> นี่ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับใส่ กี่อันวะสี่อันเลยนะครับ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับ
มันค่อยจะแรงนะครับทุกคน เออใส่ลงไปสี่อันแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดให้เสร็จก่อนนะทุกคนนี่เป็นอันที่ผมยังไม่ใส่
ใส่แล้ว
แผ่นยางอันนี้นะทุกคนเออ อะไรหลุดวะเนี่ย นี่ตอนนี้ยังไม่ใส่นะครับมันจะโยกๆนะทุกคนดูดิ โยกๆแบบนี้เลยนะครับ
มันก็อย่างนั้นแหละ
แล้วก็ ใช่แต่เราจะให้มันไม่ให้มันโยกไงทุกคน
มันก็เหมือนดุมย่อดิ
ใช่ประมาณนั้นแหละกันกระชากแบบนั้นก็เอาเข้าแบบ แบบนี้เลยนะครับ
มันก็ไม่กันนะดิ
มันไม่โยกนะครับ
อืม
ใช่
มันก็ไม่ได้กันนะดิ
ใช่หรอมันเขาเรียกว่าลูกยางอะไรวะ
ลูกยางกันกระชากไง มันต้องมีจังหวะยุบยุบยุบตัวไงมันถูกแล้ว
ไม่อันนี้มันก็ออกแบบนั้นไม่ใช่หรอออกแบบรถแข่งอ่ะ
มันก็ใช่ไง มันก็เหมือนดุมย่อนั่นแหละ มันก็ไม่ตีไง
ใช่
มันก็ไม่ตีจริงไง
เออแบบนั้นแหละนี่ทุกคนใส่ลงไปเลยนะครับ สเตอร์ก็หมดแล้ว ก็ใส่ลงไปแบบนี้ก็นี่ทุกคนมันไม่โยกแล้วนะครับ เวลาออกตัวนี้ก็จะเท่แบบเท่จัดอะคุณจอมนะใช่ไหม
ไม่ครับ
ก็จะเท่จัดไปเลยนะครับ แบบว่าแบบเวลาออกตัวมันก็จะไป
ออกตัวก็แล้วก็พุ่งเข้าบ่าเลย
<laughs> ออกตัวก็จะไปไปปืดปาดปืดปาดเลยนะครับ แบบสเตอร์เล็กๆเนาะมันก็จะเหมือนคล้ายๆดุมย่อเลยนะครับ แบบนี้ ก็โอเคทุกคนประมาณนี้แหละ
ก็ใส่ให้คนดูอะดิ
มันก็ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมาทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ บังโซ่ก็ถอดนะครับผม ทำง่ายๆแบบนี้แหละ แต่มันใช้ได้จริงนะครับ ดูดิ ไม่ขยับเลย เดี๋ยวผมจะลองเอาออกนะทุกคน เอาให้หมดเลย เนี่ยครับ ตอนออกก็มันก็เป็นแบบนี้นะทุกคน
คือจังหวะไงมันคือจังหวะฟรีไง
ใช่มัน ใช่ครับ มันจะเป็นจังหวะของมันนะ แต่ว่าถ้าเราเอาแผ่นยางนี้ใส่มันก็จะเป็นเหมือนอะไรนะ ดุมย่อใช่ไหม
ย่อใช่
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะ มีแค่นี้เลยครับ มาสอนแค่นี้นะครับ วันนี้ก็คอยติดตามคลิปต่อไปผมจะทำคลิปอะไรนะทุกคนเออ
เฮ้ยเอ้ยไม่